ทุ่งกว้างมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ยืนหยัดอยู่มาหลายสิบปี ลำต้นแข็งแรง รากหยั่งลึก ดอกผลมากมาย มันภูมิใจในความสูงใหญ่ของตน วันหนึ่ง มีเถาวัลย์เล็กต้นหนึ่ง งอกขึ้นใกล้ๆ เถาวัลย์ค่อยๆเลื้อยขึ้นมาตามลำต้นใหญ่ ต้นไม้เห็นแล้วก็หัวเราะ <laughs> เจ้าตัวเล็ก เจ้าคงอยากเกาะข้า เพราะไม่มีทางเติบโตด้วยตัวเองสินะ เถาวัลย์ไม่ตอบอะไร เพียงแค่เลื้อยขึ้นไปอย่างเงียบๆ วันแล้ววันเล่า จนกระทั่ง คืนหนึ่งมีพายุใหญ่พัดมา ลมแรงจนกิ่งไม้หักโค่น ต้นไม้ใหญ่แทบต้านไม่ไหว รากสั่นสะเทือน มันคิดว่าคงไม่รอดแน่ แต่เถาวัลย์เล็กกลับโอบรัดลำต้นใหญ่ไว้แน่น เหมือนเชือกหลายเส้นรัดรวมกัน ช่วยลดแรงปะทะของลม ทำให้ต้นไม้ใหญ่ยืนหยัดอยู่ได้ พอรุ่งเช้า พายุผ่านไป ต้นไม้ใหญ่หันไปพูดกับเถาวัลย์ว่า เมื่อคืนหากไม่มีเจ้า ข้าคงถูกโค่นล้มไปแล้ว ขอบใจจริงๆ เถาวัลย์เพียงยิ้มแล้วตอบเบาๆว่า แม้ข้าจะเล็ก แต่ทุกสิ่งย่อมมีคุณค่าในแบบของตน อย่าดูถูกสิ่งเล็กน้อย หรือผู้คนที่ด้อยกว่าเรา เพราะบางครั้ง พวกเขาอาจเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้เราผ่านพายุชีวิตได้ ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่การยืนหยัดเพียงลำพัง แต่อยู่ที่รู้จักพึ่งพา และเห็นคุณค่าของผู้อื่น